สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีโหลดคลิปจาก Facebook นะครับ เผื่อพวกคุณอยากจะดูแบบ ออฟไลน์ อยากโหลดไว้ในเครื่อง อยากโหลดไว้ดูตลอด เผื่อเน็ตไม่มี ทำไงมาดูกันเลย กดเข้าแอปที่บันทึกไว้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็โหลดสักอันหนึ่ง เอาหาอะไรก็ได้ ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน สกครั้งนี้ นี่ครับ โอเค โหลดเสร็จแล้ว เปิดไฟล์แม่งเลยครับ ผมจะให้ดูมันดูได้จริงไหม นี่ ดูได้จริงครับ แมวมันเลทเกิน มันเลทเกิน โอเค เข้าใจตรงกันนะ ส่วนวิธีบันทึก ก็กดเข้าไปที่วิดีโออยากได้ แล้วมันจะมีไอคอน เป็นรูปเหลี่ยมตรงนี้นะครับเนี่ย มีบันทึก เลือกบันทึกวิดีโอ แล้วกดบันทึกอีกรอบ แค่นี้แหละครับ ง่ายๆจะได้ใจความ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ บ๊ายบาย